สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตผงซักฟอกแนนซี่นะขนาด500 กรัม 50 บาทนะคะ วันนี้เราจะมาซักผ้าขนหนูนะคะ ขนฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ ผงซักฟอกแนนซี่นะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อนแบบนี้นะคะผงซักฟอกแนนซี่นะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะผงซักฟอกแนนซี่จะไม่มีส่วนผสมของแป้งและโซดาไฟนะคะ เวลาลงน้ำแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำจะเป็นสีขาวนะคะ ไม่มีผงนะคะ ลองมาดูของท้องตลาดทั่วไปนะคะ ตัวนี้ของท้องตลาดทั่วไปนะคะ1ช้อนเหมือนกันนะคะ1ช้อนนะคะ เราจะตักเลยนะคะ1ช้อน นี่นะคะ ดูเนื้อแป้งได้นะคะ เทียบกับของเรานะคะ นี่คือหย่อนลงน้ำไปนะคะ สังเกตดูปากแก้วนะคะ จะมีผงนะคะ จะมีผงลอยดูเป็นเม็ดๆเม็ดๆนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของแป้งและโซดาไฟนะคะ ของเราจะเป็นน้ำใสๆขาวๆเลยนะคะ ซึ่งแสดงว่าของเราเวลาซักผ้าผ้าจะไม่บูดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ผ้านะคะ ที่เราจะซักผ้าวันนี้นะคะ กับของท้องตลาดทั่วไปนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนผสม อันนี้คือทินเจอร์นะคะ ทินเจอร์ไอโอดีนนะคะ ทินเจอร์นะคะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันพืชนะคะยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำมันพืช อันนี้คือแป้งนะคะ แทนคราบฝุ่นนะคะ แทนคราบฝุ่นนะคะ แทนคราบฝุ่น แทนการแต่งหน้านะคะ ที่จะเปื้อนนะคะ ขนาดนี้ได้ไหมคะสกปรกแค่นี้พอไหมคะสังเกตนะคะ อันนี้คือผ้าขนหนูนะคะ เราจะจุ่มลงไปนะคะ เราจะจุ่มลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ สิ่งสกปรกนะคะ เราจะแช่ของแนนซี่ก่อนเลยนะคะ เป็นตัวอย่างเลยนะคะ ของแนนซี่นะคะ แช่ไปเลยนะคะ จับดูง่ายๆนะคะ น้ำมันจะลอยแตกอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งผงซักฟอกที่ยี่ห้ออื่นจะไม่ดึงนะคะ สิ่งที่เป็นสกปรกลอยขึ้นเหนือน้ำจะไม่ดึง สังเกตตัวนี้ด้วยนะคะ กล้องจับมาที่อันนี้นะคะ เราจะแช่ของท้องตลาดเหมือนกันนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ สังเกตของท้องตลาดจะมีแป้งนะคะ ซูมมาบนแก้วเลยค่ะ บนแก้วจะเห็นเนื้อนะคะ เห็นเนื้อแป้งเห็นไหมคะ3 วัน 4 วันจะบูดจะเน่านะคะ แต่ของแนนซี่นะคะ สังเกตเลยค่ะ ย้ายมาแก้วแนนซี่นะคะ ย้ายมาแก้วแนนซี่ จะมีคราบน้ำมันนะคะ ที่ลอยจะดึงขึ้นเลยนะคะ จะดึงขึ้น แต่ตัวนี้จะมีคราบแป้งนะคะ ดูของแนนซี่นะคะ ดูของแนนซี่นะคะ ของแนนซี่นะคะ สโลแกนของแนนซี่ก็คือไม่ต้องขยี้ก็ขาวนะคะ นี่คือแนนซี่นะคะ เราเขย่าเขย่าไปนะคะ แตกแล้วนะคะ แตกตัวแล้วนะคะ เริ่มขาวแล้วนะคะ เริ่มขาวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ดูของทั่วไปนะคะ เราดูลองเขย่าดูนะคะ นะคะ ยังนะคะ ของแนนซี่เริ่มขาวแล้วนะคะ ลองดูนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ แก้วอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ แต่ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ของแนนซี่ให้ดูเลยนะคะเราทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็นี่ของชาวบ้านนะคะของท้องตลาดทั่วไปนะคะ ของท้องตลาดทั่วไปยังไม่ค่อยมีปฏิกิริยานะคะยังดำสังเกตแป้งซูมมาที่แป้งเลยนะคะแป้งจะเป็นเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ที่ทำให้เราซักผ้าดำแล้วนะคะเวลาซักผ้าแล้วผ้าจะเป็นสีเม็ดขึ้นมานะคะดำๆขาวๆต้องมาซักใหม่นะคะตัวนี้จะไม่มีออกซิเจนบีจะไม่มีส่วนผสมของเอนไซม์นะคะทำให้ผ้าบูดและเน่าออกเป็นสีดำๆแต่ของแนนซี่นะคะตอนนี้เริ่มขาวแล้วนะคะน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะแนนซี่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะด้วยพลัง3ไบโอเอนไซม์นะคะที่สกัดออกมานะคะช่วยนะคะ ไม่แสบไม่คันไม่ลอกนะคะและไม่เป็นมะเร็งผิวหนังด้วยนะคะของแนนซี่ขาวแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะยังไม่ต้องทำอะไรมากนะแนนซี่ ไม่ต้องขยี้ก็ขาวนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้ำเป็นสีขาวเลยนะคะน้ำเป็นสีขาวแล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะแนนซี่นะคะ โอเคนะคะผ่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยเขาซักผ้านะคะของยี่ห้อท้องตลาดนะคะว่าน้ำที่สองของแนนซี่นะคะ น้ำที่สองของแนนซี่ช่วยได้ไหมนะคะอันนี้ตายแล้วนะคะน้ำสังเกตด้านนี้เลยนะคะถ่ายกล้องมาด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาซักผ้าเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำดำๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยเขาซักผ้าเลยนะคะ แนนซี่มาช่วยซักผ้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแนนซี่ช่วยได้ไหมน้ำที่สองของแนนซี่นะคะ น้ำที่สองของแนนซี่ช่วยได้ไหมนะคะมาดูกันนะคะเริ่มขาวแล้วนะคะแนนซี่เริ่มขาวแล้วนะคะ น้ำที่สองของแนนซี่ช่วยได้นะคะช่วยได้เลยนะคะผ้าขาวขึ้นทันทีเลยนะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะสังเกตกันง่ายๆเลยนะคะด้วยพลัง3ไบโอเอนไซม์นะคะช่วยขจัดคราบที่ฝังลึกนะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตดูนะคะเรามาช่วยกันนะคะเพื่อไม่การเสียเวลากับวิดีโอที่เราถ่ายนะคะ ยังไงคะเดี๋ยวให้ดูนะคะเราลองขยี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงคะขาวไหมคะ นี่คือเรามาช่วยน้ำที่สองขาวไหมคะ ขาวจั๊วเลยนะคะ เนี่ยค่ะผงแล้วน้ำที่เหลือแล้วนะคะสมมุติว่าตัวนี้นะคะคือโถชักโครกแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปในโถชักโครกเพื่อไม่ให้ส้วมบวมและอุดตันนะคะน้ำที่เหลือจะไปทำการนะคะปรับสภาพน้ำเน่าให้กลายเป็นน้ำขาวนะคะด้วยระบบไบโอเอนไซม์นะคะทำให้น้ำไม่บวมส้วมไม่บวมไม่อุดไม่ตันและไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะวันนี้นะคะ ผงซักฟอกแนนซี่นะคะสะอาดหมดจดเลยนะคะเพียงช้อนเดียวนะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ500นะคะ500กรัมนะคะเป็นจำนวนครึ่งกิโลกรัม สวัสดีค่ะ